สวัสดีค่ะ พวกเรา Memory Story นะคะ วันนี้พวกเรามาเยือนถึงถิ่นเชียงใหม่นะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามรับชมด้วยนะคะ ว่าพวกเราจะไปเที่ยวที่ไหนบ้างในเชียงใหม่ ฝากติดตามด้วยค่ะ ค่ะสถานที่แรกที่เราแวะนะคะ เป็นบ้านต้นไม้แม่กำปองค่ะ ทุกคนบรรยากาศดีมาก เหมือนสร้างบ้านอยู่บนต้นไม้จริงๆเลยค่ะ ทุกคนใครมานะคะ ต้องแวะค่ะ ต้องแวะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเดินทางไปที่หมู่บ้านแม่กำปองค่ะ ที่เราพักนะคะ เป็นบ้านระเบียงวิวแอดแม่กำปองค่ะ ราคาหัวละหกร้อยบาทเท่านั้นนะคะ รวมอาหารเช้าแล้วค่ะ ก็คือเปิดที่พักมาวิวก็จะเป็นแบบนี้นะคะเอ่อบ้านระเบียงวิวนะคะ เป็นบ้านที่อยู่สูงที่สุดของแม่กำปองนะคะ นี่ค่ะ เป็นภายในห้องนะคะ ก็จะเป็นห้องแบบนี้ค่ะ มีเตียงเสริมด้วยนะคะทุกคน รู้สึกว่าข้างในห้องโอเคมากค่ะ แล้วก็ในห้องน้ำก็โอเคมากค่ะ ค่ะตกเย็นนะคะ เราจะไปเดินเล่นที่หมู่บ้านแม่กำปองข้างล่างค่ะสำหรับใครที่เอารถยนต์มานะคะ หรือขับรถยนต์มาค่ะ ต้องมาจอดรถไว้ที่วัดแม่กำปองนะคะ เพราะว่าข้างล่างไม่มีที่จอดรถค่ะทุกคน เราต้องจอดรถไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เดินลงไปค่ะ ค่ะไหนๆก็ได้มาจอดรถที่วัดแม่กำปองแล้วนะคะ เราก็เลยแวะไปไหว้พระอยู่ในศาลาด้วยนะคะ ร่วมทำบุญกับที่วัดด้วยค่ะ เป็นค่าที่จอดรถเนาะนิดนึง ค่ะอันนี้เป็นบรรยากาศภายในศาลานะคะ แล้วก็อันนี้เป็นบรรยากาศภายในวัดค่ะร่มรื่นดีมากค่ะ สบายตา รู้สึกแบบว่า คุ้มค่าที่มาพักผ่อนจริงๆค่ะทุกคน ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะได้เดินชมหมู่บ้านแม่กำปองค่ะทุกคน นี่นะคะ บรรยากาศซ้ายขวาก็คือมีร้านค้านะคะ ด้านซ้ายเป็นร้านหมูกระทะค่ะ ร้านเดียวที่เปิดอยู่ตอนนี้นะคะ แล้วก็ร้านส่วนมากก็ปิดนะคะ เพราะว่าส่วนมากเขาจะเปิดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ แล้วก็ช่วง high season ค่ะ ช่วงหน้าหนาว อันนี้ก็เป็นมุมประจำนะคะ ใครมาหมู่บ้านแม่กำปองต้องมาถ่ายรูปตรงนี้ค่ะ ทุกคน นี่นะคะ มุมยอดฮิตค่ะ ต้องมาตรงนี้เท่านั้นค่ะ คนที่มาถ่ายรูป ค่ะ ทางด้านซ้ายมือนะคะ เป็นไส้อั่วแม่นิ่มค่ะ เป็นแบบ signature นะคะ ใครมาก็คือต้องลองชิมค่ะ อันนี้ก็เป็นร้านอาหารทั่วไปค่ะ หมดแล้วนะคะ เปิดแค่นี้ค่ะ เราก็เลยได้เดินกลับนะคะ แล้วก็บรรยากาศดีค่ะ ร่มรื่นไม่ค่อยคนเยอะเหมือนช่วงแบบปีใหม่ค่ะ อันนี้เป็นร้านไข่ปาล์มค่ะ มีคุณป้าขายไข่ปาล์มอยู่นะคะ ชิ้นละยี่สิบบาทค่ะ ไข่ปาล์มก็เป็น feel แบบเหมือนไข่ตุ๋นค่ะ แต่ใส่ใบตอง ก็ต้องรอนิดนึงนะคะ ทำประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นร้านขายเสื้อผ้านะคะ เป็นแบบว่าผ้าพื้นเมืองค่ะ แต่คุณป้าจะปิดแล้วค่ะ เรามาค่ำเกิน นี่ค่ะเป็นบรรยากาศนะคะ ค่ะอันนี้เป็นวันที่เราจะกลับนะคะ วันถัดมาแล้ว เราก็เลยแวะมาไหว้เอ่อพระในอุโบสถกลางน้ำนะคะ ของหมู่บ้านแม่กำปองค่ะ บรรยากาศข้างในนะคะ ก็คือบรรยากาศดีค่ะ มีน้ำไหลผ่านตรงข้างอุโบสถด้วยนะคะ ค่ะสำหรับเราจะไปพักที่ไหนวันถัดไป ยังไงก็ขอคอมเมนต์ขอกำลังใจด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ พวกเราช่องน้องใหม่นะคะ